ไปเดินทาง Trident Z Neo งานจาก G Skill แถวละ 32 กิก รวมกันเป็น 64 กิก บัส 3,600 เทรน Serial Number นี้ Trident Z Serial Number นี้ ดึงตึง พร้อมกล่อง เตรียมแพ็ค ใส่กล่องไซส์ B นะ สำหรับท่านที่รับ RTX 2080 ไปต้องลง driver นะครับ เอ้ย จะตัดตรงนี้ทำไมวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยว มึนแล้ว ต้องใส่เข้าไปในนี้ก่อน จะตัดเฉยเลย Seven Day to Die คืนแดงเราคืนแดงที่เท่าไหร่แล้ววะ ล่าสุด 35 ป่ะ 7535 ต่อไปก็คือบวกไปอีก 7 ก็ 35 บวก 7 42 ต่อไปก็คือคืนแดงที่ 42 ถูกไหม 75 35 76 42 ใช่ไหม นี่หลุดอะไรหลุดออกมาวะพลาสติกอะ พลาสติกกล่องเนี้ยหลุด อ๋อ มันเอาไว้ล็อก อันนี้ไง อันนี้มีพลาสติกตรงนี้ใช่ป่ะ พลาสติกมันหลุดไปอันนึง ตรงนี้ อันนี้มันก็เลยลื่นๆหน่อย พลาสติกหลุด แต่ไม่มีผลครับ ปิดนี่ก็จบ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ ใส่ด้านไหนวะ ใส่ด้านนี้ดีกว่าจะได้เห็นคำว่า G Skill ดีไหม G Skill เห็นไหม ใส่ด้านนี้เห็นคำว่า G Skill พอดีเลย เป๊ะ จากนั้นก็ปิดฝา เสร็จแล้วค่อยมาตัด RTX เอ้ย ก่อนหน้านี้ที่พูดก็คือ RTX 2080 Super ที่บอกว่าต้องลง driver ส่วน RTX 2080 ที่เพิ่งไป แอบงอนขนส่งแล้ว เพราะว่าลูกค้าถ่ายมา จามเลยใครนินทาวะ ลูกค้าถ่ายมาว่า ขนส่งอูส่งกล่องมาอย่างบุบอะไอ้ส่งกล่องไปไม่ได้มา ที่ผมแพ็คไปยังบุบ ดีนะแพ็คหนา ลูกค้าดูคลิปจาก YouTube แล้วก็เลย สบายใจ แต่ไม่น่าเชื่อนะ มันจะบุบได้ขนาดนั้นน่ะ เราป้องกันไปอย่างดีแล้ว และแปะหน้ากล่องด้วยนะว่า ระวังแตก อุปกรณ์ สำคัญ แตกหักได้ง่าย มี value อุปกรณ์มี value มีราคา ยังบุบเลย อะไรเนี่ย แล้วแต่ละที่อ่ะ ส่งไปเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะ พื้นที่ไหน อะไรยังไง ว่าพื้นที่ไหนเขาทนุถนอม พัสดุอะไรเงี้ยเขาก็ส่งไปกล่องอย่างสวยเลย และพื้นที่ไหนที่เขารุนแรง <laughs> เราส่งทั่วประเทศอ่ะ เชียงใหม่ลงใต้ขึ้นเหนือ ส่งคอมไปเนี่ย จะไปรู้เหรอว่าที่ไหนเขา ปลอดภัย ส่งไปในท้องนาท้องทุ่งลึกๆเงี้ย บางที กล่องบุบเชีย ใครดูสงครามส่งด่วนบ้างครับ พอเราส่งของล่ะ เราขายคอม อุปกรณ์คอมมือสองงี้ใช่ไหม บางทีก็มีมือสอง มีประกันศูนย์อย่างนี้นะ สภาพสวย สวย แทบจะ เทียบเท่ามือหนึ่งอะไรเงี้ย พอเราส่งขาย แล้วมาเจอหนังสงครามส่งด่วน เราก็เลยดูเลย เกี่ยวกับเด็กดอยที่พูดภาษาจีนได้ เขาก็แข่งกันส่งด่วน สตาร์ทอัพ ก็คือบริษัทสตาร์ทอัพ คือบริษัทที่ริเริ่มใช่ไหม ที่เขาไปดูจากจีนมาว่า ที่จีนส่งในราคานี้ แล้วก็ อะไรวะ ส่งได้เลย ส่งด่วนเลย ใน 1-2 วัน นู่นนี่นั่น สนุกอะ มีการหักหลังกันไป หักหลังกันมา เป็นเรื่องจริงเขาจะหักหลังกันอย่างนี้ด้วยป่าววะ หรือในแค่ในหนัง หรือว่าจริงๆแบบ พอฆ่าเสร็จศึกฆ่าขุนพลอ่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหม พอฉันโตแล้วฉันสำเร็จแล้วข้าขุนพลที่เป็นคนคิด ผมว่าผมแพ็คไปแพ็คมาเนี่ย มันจะใส่เข้าไปในกล่องไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ยแม่งพอดีเลย ดีนะหยุดก่อน แม่งพอดีเลยอ่ะ หนาเบอะ แต่ยังดูไม่จบเลย ดูถึงตอนที่พระเอกลดราคาส่งเหลือชิ้นละ19 บาท แล้วไม่ได้ดูต่อ ไปเจอหนังอีกเรื่องหนึ่งหนังหมา หนังเกี่ยวกับหมาไม่ใช่หนังหมา หนังเกี่ยวกับหมา K9 ที่ เอาหมา CG ที่หน้าเหมือน พิทบูอ่ะ แล้วก็โดนฝังชิปไปในหัวหมา หมาโม่อ่ะ แล้วมันก็ไล่งับ ถ้าเขาส่งสัญญาว่างับไอ้นี่ก็ไล่งับเลย หนังเกาหลี แล้วก็สิ่งที่อยากดูก็คือ เกิดมาชาติหนึ่งข้าต้องเทพ แล้วก็แต่ว่ายังไม่มีตอนใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็ที่กินนิ้วปีศาจและเก่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันพันแมนนั่นเองนะครับ ที่อยู่ในดวงใจ แต่ไม่มีให้ดูภาคต่อสักทีแม่ง กลุ้มใจจริงๆ แพ็คให้อย่างหนาแน่นนะครับ รอรับได้เลย ไม่เคยบิดผิว ส่วนลูกค้าที่ทักมากันนะครับ ถ้ามีช่วงที่ผมไม่ค่อยได้ตอบ แชท ผม เทสอุปกรณ์คอมอยู่นั่นเอง พอเทสเสร็จผมจะ รีบกลับไปตอบแชทให้เลย นะครับ ตึงเสร็จแล้ว 64 กิก แถวละ 32 2 แถว โอเค ขอบคุณที่รับชมมากเลยจ้ะ คลิปนี้สวัสดีครับ